โอเคเริ่มใหม่ เริ่มใหม่นะผมอธิบายตัวนี้ใหม่ เมื่อกี้มันไม่ต่อเนื่องพอดีกล้องผมมันเอ่อมันบันทึกได้แค่สิบนาที อ่าเมื่อกี้ผมอธิบายตรงนี้ ตรงที่ผมเข้าออเดอร์เนี่ยผมเข้าออเดอร์ตรงที่แนวต้าน แนวต้านมันขึ้นมาเนี่ย เอ่อแท่งเทียนมันมันวิ่งตาม trend line ขึ้นมา แล้วมันทะลุ ทะลุแนวเนี้ย ทะลุแนวเนี้ยผมเลยเข้าออเดอร์ที่แท่งนี้ มันลงมา rejection ตรงเนี้ย มันลงมา retest ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่ที่ผมกล้าเข้าเพราะว่ามันมี trend line ด้วยมีเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ตัวเนี้ยไอเนี่ย เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ตัวเนี้ยขาวๆเนี่ย มันเปิดแท่งบนบนบน เอส เอ็ม เอ ห้า ด้วยเปิดบน มันเป็นแนวรับอ่า เดิมมันเป็นแนวต้านแล้วมันทะลุขึ้นไปเนี่ยก็เป็นแนวรับ อ่าเป็นแนวรับคือแนวต้านเก่าเป็นแนวรับใหม่ แล้วทีนี้ที่ผม คุยกับน้องคนหนึ่งเขาถามว่า แนวซ้อนเป็นยังไง มีหลายคนนะไม่ใช่น้องคนเดียวมี มีหลายคนทักมาถามส่วนตัวผมนะ แนวซ้อนก็คือด้านนี้นี่ไงครับเนี่ย เนี่ย ด้านนี้ด้านซ้ายมือเราเนี่ยเราเลื่อนมาดูว่าสมมติด้านโน้นอ่ะด้านที่เราจะเข้าออเดอร์มันมีทางโล่งขึ้นไปได้แต่แนวซ้ายมือเนี่ยเนี่ยมันอาจจะขึ้นมาชน ชนไส้แท่งแดงหรือแต่ตัวเนี้ยผมผมมาดูแล้วเมื่อกี้ผมตีเส้นตรงเนี้ยตีลายไว้เนี่ย ตีแนวต้านไว้ตรงเนี้ย เพราะว่าตรงนี้มันมีมันมีแท่งเขียวตัวเนี้ยส่งส่งส่งแท่ง อะไรนะเอาอีกนิดนึง เนี่ย แท่งเขียวตัวนี้มันไส้มันโผล่ขึ้นมาบนเนี่ยใช่ไหมเมื่อกี้แท่ง แท่งนั้นมันอยู่ข้างล่างนะแท่งที่ผมเข้าออเดอร์เนี่ยมันส่งขึ้นไปแล้วก็มีแท่งเขียวนี่ขึ้นไปนี่ด้วย อ่ะสูง สูงกว่าแท่งแดงเนี่ยคือที่แนว แนวซ้อนผมหมายถึงคือเนี่ย ไส้แท่งแดงๆเนี่ยแท่งแดงเนี่ยมันอาจจะขึ้นมาติดตรงนี้ได้มันจะไม่มันอาจจะไม่ขึ้นไงมันขึ้นยึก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 ขึ้นยึกลงอยู่อ่าตัวนั้นเรียกแนวซ้อนครับต้องดูดีๆดูดูซ้ายมือดีๆครับผม โอเคคงคงจะเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจก็ทักมาถามอีกทีได้ครับ อ่าเดี๋ยวผมอธิบายให้เนี่ยเนี่ย เมื่อกี้ผมเข้าออเดอร์ ที่ผมตีเส้นตรงนี้มันมันไปติดกับเส้นฝั่งซ้ายมือด้านโน้นไง ไม่รู้กล้องผมบันทึกอยู่หรือเปล่าพูดปับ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 ทำไมค้าง โอเคแค่นี้นะครับ